วันนี้จะรีวิวเมนูใหม่ล่าสุดของ KFC นั่นก็คือข้าวมันไก่ วันนี้ผมสั่งเป็นชุดข้าวมันไก่บวกน้ำ refill 89 บาท แต่กลัวไม่อิ่มก็เลยสั่งซิงเกิลเบอร์เกอร์มาด้วยในราคา 69 บาท ซึ่งตัวเบอร์เกอร์เนี่ยก็ยังรสชาติเหมือนเดิม ตัวไก่เนี่ยกรอบ มาชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เวลากินเนี่ยใส่ซอสมะเขือเทศและซอสพริก รสชาติก็ลงตัวแล้ว ส่วนตัวข้าวมันไก่จะไม่มีผักใดๆมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาหรือว่าจะเป็นน้ำซุป หน้าตาเนี่ยก็คือจะประมาณนี้ เขาจะราดน้ำจิ้มไก่มาแล้วครับ ซึ่งมีแบบเดียวเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มและมีเผ็ดเล็กน้อย ราดมาบนไก่นิดเดียว ข้าวมันไก่หอมร่วนไม่แฉะ แต่รสชาติจืดๆ อยากให้เพิ่มน้ำจิ้มเป็นถ้วยด้วยครับ จะได้ราดได้ทั่วทั้งไก่แล้วก็ข้าว จะได้เพิ่มรสชาติของจานเนี้ยให้ดียิ่งขึ้น ส่วนตัวไก่ป๊อปนั้นรสชาติดีอยู่แล้ว ทอดมาได้ดีกรอบไม่อมน้ำมันครับ น้ำ refill ผมเลือกเป็นน้ำเลมอนเนด เพราะมีความเปรี้ยวหวานกินแล้วสดชื่น ใครลองกินข้าวมันไก่ KFC แล้วมาแชร์เล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์นะครับ